เฮ้ยไอ้เชี่ยนั่นใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันพิสดารแล้วไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ย มันใส่ชุดหมาป่ากูไม่เคยเห็นเลยมันมีซอมบี้แบบนี้ด้วยเหรอวะ มามามาดูแมลงไปไม่ได้เอาระเบิดไป นี่แหละถึงจะเรียกว่า perfect เอาวางไว้ตรงนี้ ต้องวางคูณสอง ใช่เก็บดวงอาทิตย์แล้วก็วางไว้ตรงนี้นี่อย่างนี้ได้ นี่มันต้องอย่างนี้ถึงเงินแม่งจะคูณสอง ว่าดารันโดนเผาชัวร์ ว่าแล้ว แกโดนผนึกไปดิไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงพอมันโดนผนึกเสร็จแล้วพอมันหลุดออกมาได้มันก็เหยียบระเบิดไต่อยู่ดี ไม่ต้องไปสนใจมันมากหรอกที่แน่ๆคือสนใจไอ้พวกที่มันไม่ได้โดนผนึกนี่แหละ โอเคตอนแรกๆก็เอาทานตะวันวางสวยๆงามๆเลยแหละ เนี่ยอะไรเนี่ยอะไรถึงจะได้โอเคแม่งมาแล้ว เอาอะไรไปก่อนเอง เอา ธัญพืช ใช่ใบกัญชา นี่มาเลย นี่ผักกาดโอ๊ย ได้ไงมาแล้วทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยไอ้ยี่นี่ไม่เอากับสักหมัดไหม มันขายกระดูกอ่ะเงี้ย การ เฮ้ยตัวอันตราย อย่าเลยอย่าเลย ชิบหายแล้ว พืชกูมันยิงป้ายหลุมศพแต่มันไม่ยิงซอมบี้ โอ้โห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 เสียงกูจะกลายเป็นมุกแล้วเนี่ย โอเคชิบหายงานสร้างโอ้ถั่วฉันช่างน่าสงสารเหลือเกินโอ้ยไอ้นี่นี่กูสงสารถั่วอยู่ แม่งโอ้เหยียบไฟนี่มันก็มา เอาล่ะอันนึงปืนประกาศโอเค กูเก่งอะ ดวงอาทิตย์แจ้อนิเมะก็วาง เป็น ไอ้เหี้ยนี่มาแล้วโอ้โห โอ้มันสร้างเกราะกำบังอยู่ กูไม่เตียงเกิดกำบังเหรอไม่น่ามีตัวนี้ โอเค ระเบิด โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งยังไม่ตาย โอ้โหมันจะอึดขนาดไหนวะเนี่ย พอตัวนี้ตายตัวเหี้ยนี่แม่งก็มาอีก ปุ้มโอ้ พันนึก เย้ทีนี้ทุกตัวก็โดนพันหนึ่งแล้ว นี่ มันไต่ยะไต่นะมันใส่หมวกนะมันอืด มันอืด มันอืดมันอึดมากเลยตัวนี้ ต้องระวังดีๆถ้ากูไม่ระวังมันอาจจะมากินพืชกูก็เป็นไปได้ แบบแรงมันโดนผนึกไปแล้ว โอเคหลุมศพแตกสักที และตอนนี้พืชกูก็จะโดนแดกทุกที อีกเรียบร้อยมันจบไอ้ยี่มันเหนื่อยชิบหายเลย อันนี้แค่ด่านแรกนะเฮ้ยแม่งยังเหนื่อยเลย ไม่ใช่ด่านแรกอะด่านที่8ใช่ด่านที่8แม่งโคตรนาน นานโคตรเลย เอาล่ะเดี๋ยวเวลาแล้วตัด โอ้โหอูดมาชิบหายแล้วกูจะทำไงดีวันนี้ไอ้หมวกเหล็กแม่งก็มาอีกโอ้โหมีตัวอะไรบ้างวะ ต้นเงินถั่วรุ่นพอแล้วก็ชาเขียวทุยใบชาเขียวนั่นแหละ เนี่ยการตะวันไปก่อน เอานี้อันนี้อันนี้ น้ำแข็ง ถั่วเฮ้เฮ้ถั่วเปลือกแข็ง กูจะเอาดีไหมไม่ โอเค เดี๋ยวเวลาแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวเวลาเริ่มกันมันๆเลย โอเค กูได้แล้ว ขอดูชื่อหน่อย Get Buster โอ้โห Get Buster คือสามารถกินหลุมศพได้ โอเค